สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม วันนี้ครับบ่าวปืนดำครับได้เมนูครับ ต้มกบพี่น้องบ่าวปืนดำสิต้มกบ วัตถุดิบของเราก็มีครับผม มีกบครับกบตัวนี้ครึ่งโลครับผม แล้วก็มีบักสังตะไคร้ แล้วก็ผักกระแยงครับกระแยงหน้าของแท้เลย แบบแห้งเลย แล้วก็มีข่า หัวหอมครับต้นหอม ไปครับ ไปต้มน้ำกันครับบัดนี้ หม้อเดือด แล้วครับผม นะครับเอาข่าลงก่อนครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ ใส่ข่าลงไปก่อน ตะไคร้ครับใส่บัวหลายครับ บักสังครับผม ลงไปเลยครับ เอากบลงครับบัดนี้ โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอุ้ยมันหยับหยับกบน้ำแรงครับ
พอแล้ว
ครับใส่น้ำปลาร้า ครับน้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ผงนัวผงชูรส
เอาอันผักลง
ชิมมันกันครับ จักหน่อย แซ่บนะพี่น้อง ใส่หอมไปครับกับ ผักกระแยงครับผม ต้นหอม เรียบร้อยครับไปแซ่บๆน้องกันนะครับบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม วันนี้ครับบ่าวปืนดำครับได้ครับเมนูครับต้มกบครับพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่นึงครับ ต้มกบ ครึ่งโลครับกบตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้เบิ่งดิ โอ้ ท่อแขนเลย <laughs> ครับแจ่วปลาแดกตอนครับ แจ่วปลาแดกตอน หอมห่วยๆครับพี่น้อง มาเด้อครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำครับ กินข้าวซอสน้ำกันนะครับเด้อ กับข้าวเหนียวใหม่ๆครับ บรรยากาศครับอยู่ข้างเถียงนาครับผม <laughs> โอ้ครับ ข้างเถียงนาครับมื้อนี้ บ่าวปืนดำจัดข้างเถียงนาเลยมื้อนี้อยู่ข้างเถียงนา มานะครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำครับจัดเลยนะครับเนาะ สดน้ำมันก็น่า โอ้สุดยอดครับ จังสีแล้วครับ แจ่วปลาแดกตอน ผักกับผักจำ ก็ได้มาบ่หลายครับ โอ้มันเป็นมันครับพี่น้อง ตับมันครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บ ใส่ส้มหมากสัง ผมก็รู้อยู่ครับ โอ้ยบักแง่นะครับ 5 ขีดครับกบตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่แห้ง มันเงียบมันดีขนาดเลย เดี๋ยวผักกาดขาวครับผักกับผักยำนี่ สุดยอดเลยครับ ต้มกบย่ำจนสามจนสองจนสาม แซ่บขนาดเลย ใส่ข่าอ่อนนำ หอมกระแยงห่วยๆครับพี่น้อง แล้วก็แยงหน้าแบบแห้งๆแล้วครับ ตางแห้งไว้ เนื้อมันพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย ขออนุญาตใส่มือแล้วนะครับ นี่นะเอ้ย โอ้ยบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับโอ้ยมัน อุ้ย ขออนุญาตใส่มือครับ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดครับ โอ้ยกระดูกแข็งแข็งเป็นแข็ง <laughs> ซดน้ำกดๆ มันเป็นกบหน้าครับเนื้อแน่นดีเลย ซดน้ำกดๆ <laughs> อยากจ้องตาแล้วครับ <laughs> อ้าย ม่วนคอดีเด้ ส้มปูรวยดีครับ แล้วก็ส้มหมากสัง โอ้มันขนาดพี่น้อง ห้อยมัน แซ่บคักขนาดเลย ออกมาเองมันก็ <laughs> ก็ ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ หลุดมือ <laughs> อย่าปวด <laughs> ม่วนคอดีนะ พี่ขอบอกก่อน แซ่บคักนะพี่น้อง ต้มกบ ใส่ผักกระแยง ใส่บักสัง ส้มปูหลายดีขนาดเลย โอ้ เบิดแล้วพี่น้อง กบครึ่งโลครับ กบตัวเดียว 5 ขีด <laughs> โอ้ แซ่บคักขนาดพี่น้อง ครับ เบิดแล้วครับผม บ่าวปืนดำกับฝากแฟนคลับ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็อย่าลืมครับกดรูปกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำเนาะครับเนาะ ทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม ไปครับบ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
ไปไป